เหลือพริก ไส้กรอกยังเอามาทีหลัง พี่น้อง นี่คนสวยจัดร้านให้ เตรียมความพร้อมครับผม ผักล่างอ่างหญ้าเรียบร้อย ฮ่มสองอันครับผม เพราะว่าหม่องเฮาไปขายใหม่มันจักสิมีฮ่มบ่มีฮ่ม บ่มีฮ่มต้นไม้ เฮาก็ใส่ฮ่มเฮาเอา นี่ วันนี้ขายไส้กรอกนะครับ วันนี้แม่ค้า
ติดหน้าตู้ก็ได้
โอ้โห นี่ QR code อีก มี QR code บ่
ติดจังซี่ก็ได้
ฮะ
ติดไว้หน้าตู้จังซี่ก็ได้
โอ้ นี่ เอาไว้ เอาไว้ QR code บ่แม่ เออ สแกนจ่าย แต่ว่าโทรศัพท์ดังติ้งติ้งคืออยู่นำเจ้าเหรอ
เบิ่งดีๆ เด้
เออ ได้โทรมาถามว่าเงินเข้าหรือยังติ เขาว่าโอนไหม บ่
ห่าลางเทื่อเขาเจ้าก็ตั้งเวลาโอนแหม แล้วบ่โอนให้เฮาแหม
เออ ครับผม
10 บาท 20 บาทเป็นเงินนะ
โอ้ย ชัวร์เฮาสิได้ 10 บาทเนาะ ไส้กรอกนะครับ วันนี้เปิดทำการวันแรกท้องฟ้าแจ่มใสครับผม บริการเต็มที่ จัดของเตรียม ประกอบรถเมื่อวานนี้พอเต็มเลย ประกอบรถเมื่อวานนี้ ทั้งวันไม่ได้อยู่ได้เซาเลย
เดี๋ยวสิเฮ็ดป้ายติดทางหน้า
เออ ไส้กรอกย่างเนาะ เขาผ่านเพราะมันถนนหลวงไหม จะได้เห็นชัดๆ วันนี้ออกไปวันแรกนะครับ ขอให้มันหมานนะครับ พี่ๆ ทุกคน เป็นกำลังใจให้
เอาหุ้นไปสองคัน
นี่นะครับ ไป คลิปสั้นๆ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกับแพรวาครับ